ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับตัว IOST ในวันนี้นะครับ เราก็มาดูตัว IOST Technical Analysis ก่อนนะครับ ก็จะสรุปจาก Indicator ทั้งหมด 26 ตัวนะครับ ก็ทั้ง 26 ตัวก็สรุปมาว่าแนะนำให้ขายนะครับสำหรับเหรียญยายนะครับ มี Indicator 12 ตัวนะครับ แนะนำให้ขาย มี 10 ตัวนะครับ เป็นกลางแล้วก็มี 4 ตัวนะครับ แนะนำให้ซื้อก็คือส่วนใหญ่จะเป็นไปทางขายนะครับ ก็เนื่องจากราคาของ IOST นะครับไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับ ก็จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ต่ำสุดในรอบวันนะครับอยู่ที่ 1.67 นะครับ แล้วก็สูงสุดในรอบวันนะครับอยู่ที่ราคา 1.72 บาทต่อ 1 IOST นะครับ คราวนี้มาดูตัว Indicator CDC Action Zone นะครับ ก็คือ Indicator ที่เป็นแท่งสีอย่างนี้นะครับ ก็ยังเป็นแท่งสีเหลืองอยู่นะครับสำหรับ IOST ในรอบวันนะครับ แท่งสีเหลืองหมายความว่ายังแนะนำให้ขายอยู่นะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับในช่วงนี้ มาดู indicator ตัวต่อไปนะครับ ตัว MACD นะครับ MACD ก็ยังหาจุดตัดขึ้นไม่ได้นะครับ จะสังเกตว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ กับเส้นสี ส้มนะครับ ยังไม่มี วี่แววว่าจะตัดขึ้นนะครับ มาดูตัว RSI นะครับ RSI ตัวปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 47 นะครับ กว่าๆนะครับ ซึ่งถ้า RSI อยู่ใน โซนนี้นะครับ อยู่ในโซนสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็คือยังเป็น sideway อยู่นะครับ แต่ถ้าดูจากกราฟแล้วก็ indicator ต่างๆเนี่ยก็ยังดูเป็น sideway ในทิศทางขาลงนะครับ สำหรับ IOST ในวันนี้นะครับ ถ้าจะเข้าซื้อนะครับ ก็ ถ้าดูในรอบวันนะครับ ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 1.67 1.66 ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเอาไปปล่อยขายทำกำไรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ปล่อยขายที่ประมาณ 1.72 หรือ 1.73 ได้นะครับ ก็จะได้กำไรไม้ละประมาณ 3-4% นะครับในรอบวันนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ IOST ในวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ